สวัสดีค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องพองจะมาสัมภาษณ์คนในหมู่บ้านนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบออกไปไหนไม่ได้นะคะ ออกไปได้ก็ต้องจำเป็นเท่านั้นนะทุกคนก็จะแบบเออจะอยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ถ่ายในหมู่บ้านแบบนี้เองนะคะ ตอนนี้ก็น้องพองจะมาสัมภาษณ์หนุ่มเชียงตุงเข้าไปทำงานกรุงเทพนะคะ เคยไปทำงานในกรุงเทพนะคะ ในเมืองนะคะ แล้วเราจะมาสัมภาษณ์ดูว่าไปทำงานอะไรแล้วอยู่แถวไหนแล้วทำงานอะไร <laughs> ใช่แล้วนั่นแหละค่ะ แล้วความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ แล้วเราจะมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่บ้านน้องแล้วนะคะ จะเป็นพี่ชายในหมู่บ้านเนี้ยข้างๆบ้านน้องเลยเองเป็นญาติพี่น้องกันนะคะ ก็จะมาฟังดูกันค่ะไปค่ะ ว่าตอนนี้นะคะเราก็เจอพี่เขาแล้วนะคะ <laughs> ทักทายกล้องหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ น้องโอพองก็ได้จดมาแล้วก็ถามเลยนะคะ นี่โอ้โหเยอะมากจะถามอะไรตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ <laughs> ก็คือจะบอกว่ามีหลายคนเลยนะคะ ที่ไปทำงานที่กรุงเทพประเทศไทยนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบได้มาคนเดียวเองทุกคน <laughs> ตอนนี้เราจะมาถามดูนะคะ อ่า จะมีคำถามหลายคำถามเลยที่น้อง อ่า ได้จดมานะทุกคน ก็จะอยากถามพี่นะคะ พี่เข้าไปอยู่ในเมืองไทยทำงานอะไรคะ
อ๋อส่วนมากพี่เข้าไปอยู่ในประเทศไทยก็ส่วนมากก็จะไปทำงานแบบว่าก่อสร้างทาสีมั่งหรือว่าทำงานหลายๆอย่างอะครับที่เป็นช่างช่างฝ้าหรือว่าช่างท่อน้ำประปาช่างไฟพวกเนี้ยแล้วก็หลายๆเรื่องหลายๆอย่างเลยครับ
ค่ะ โอ้โหพูดภาษาไทยชัดมากแบบนี้นี่เคยเรียนไหมคะ
ก็ไม่นะแต่ว่าส่วนมากก็รู้ๆกันอยู่ว่าคนฝั่งนี้ส่วนมากก็จะพูดภาษาไทยกันได้เยอะมากทีเดียวเพราะว่ามันติดชายแดนไทยใช่ไหมส่วนมากเขาก็ชอบจะชอบแบบว่าชอบประเทศไทยมากที่สุดอะคนบ้านเราอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แล้วชอบดูทีวีไทยด้วย <laughs> ละครไทยแบบนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ก็เหมือนพี่ไม่เคยเรียนมาก่อนเลยเนาะ ยังไงก็แบบเคยไปอยู่เมืองไทยแบบนี้ก็พูดได้อยู่แล้วนะคะ <laughs> อ่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไปอยู่เมืองไทยไปทำงานแบบนี้เจอนายจ้างใจดีไหมคะ
ก็ส่วนมากก็นายจ้างใช่ไหมแต่ว่าตอนเราเข้าไปใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่รู้จักใครสักคนใช่ไหมเพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ตามตามเพื่อนกันไป เราก็ไปทำงานเจอดีมั่งไม่ดีมั่งอย่างเงี้ย <clears throat> เราก็ทนทนเอา แล้วก็ผืนเอาอย่างเงี้ยกว่าเราจะได้งานมาทำอย่างนี้อย่างนู้นใช่ไหมมันก็ลำบากหน่อยนะเพราะว่าทำการทำงานอย่างนี้เราก็เลิกงานไม่ได้แต่ว่า พวกหรือว่าเราไปตามที่ของเราใช่ไหมเราไปทำงานอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นไม่ต้องเลิกงานตอนเราเข้าไปใหม่ๆขอให้มีนายจ้างดีๆเถ้าแก่ดีๆแต่ว่าดีก็มีไม่ดีก็มีนะมันก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่าคนเรามันก็ไม่เหมือนกันทุกคนใช่ไหมแต่บางคนก็ไปเจอดีมั่งไม่ดีมั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ก็เหมือนแบบนี้นี่คือแบบไปทำงานแบบนี้เขาให้เงินเดือนหรือว่ารายวันแบบนี้คะ
ก็ส่วนมากใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเจอเท่าเก๋ที่ดีๆอย่างเงี้ยแต่บางคนก็คนเรามันไม่เหมือนกันไงครับเพราะว่าการทำการทำงานของเราเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานดีอย่างเงี้ยแต่เท่าเก๋เห็นนะใช่ไหม เขาก็ให้จะให้เราเป็นเดือนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานไม่ดีอย่างเงี้ยทำงานไม่เอาไหนเลยคนนี้คนนู้นอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ไม่รับผิดชอบหน้าที่การงานเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ ทำวันหยุดสองสามวันอย่างเงี้ยทำงานก่อสร้างทั้งช่างสีอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าบางคนเท่าเก๋ไม่ชอบอย่างนี้เขาก็ให้เป็นรายวันไปอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกเดี๋ยวว่าถ้าเจอแบบว่าคนที่เราไปทำงานใช่ไหมเราซื่อสัตย์ต่อเขาทำงานกับเขาอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ใจดีกับเราอย่างนี้ใช่ไหมเขาเป็นนายจ้างเราเนี่ยเราทำงานซื่อสัตย์หรือว่า อะไรกับเขาดีๆอย่างเงี้ยเขาก็ให้ คุณจะเอาแบบเอาเป็นเดือนไหมหรือว่าจะเอาเป็นวันไหมส่วนมากไม่เป็นวันไม่ค่อยมีหรอกในประเทศไทยในส่วนมากจะเป็นเดือนนะหรือว่า หรือว่าทำการทำงานงานนี้จบปุ๊บแล้วก็ค่อยค่อยเคให้กันทีเดียวเลยอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นงานช่างสีช่างผ้าช่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตอนเราไป เป็นลูกน้องเขาใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้แต่ แต่ว่าบางคนเราไม่เหมือนกันแต่ว่าการทำการทำงานของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตั้งหลักตั้งตัวได้แล้วเราเป็นอาชีพนี้นะเราเป็นหลายๆอาชีพอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าสามารถไปตั้งตัวได้เจอเท่าเก๋ดีๆไว้ใจเราได้อย่างเงี้ยเขารับงานมาให้เราอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ตั้งอกตั้งใจทำงานอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่กับเขาไปนานๆอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เออเห็นอกเห็นใจเราเออคนนี้เก่งนะทำงานอย่างนี้นะอย่างนู้นนะเขาไว้ใจเราแล้วแล้วเขาก็ให้แบบว่า
ค่ะ
ให้เรารับเหมาไปเลยเขาไม่อยากลำบากเนี่ยให้แบบว่าตัดให้ตัดให้เราเหมาไปเลยงานงานสีหรือว่างานฝ้างานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ อ่า
เขารู้คนกันว่าเขารู้แบบว่าเออคนนี้นะใช้การใช้งานได้นะเขารับผิดชอบหน้าที่การงานอย่างเงี้ยทำงานก็เก่งอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนแบบนี้นี่ไปเช่าห้องอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ใช่นะแต่ว่าบางคนก็เจอเท่าเกรดดีๆอย่างเงี้ยหัวหน้าดีๆอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าเออไม่ต้องไปเช่าห้องเช่าห้างหรอกอยู่บ้านพี่ก็ได้บ้านบานของลูกพี่เองอย่างนี้อยู่เลยไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า
อืม้
เราไม่อยากจะอยู่กับลูกพุ่งลูกพี่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็แบบว่า ไปอยู่เช่าอยู่ที่หนึ่งตามห้องเช่าอย่างเงี้ยตามห้องแถวอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะแบบนี้นี่ไปทำงานแบบนี้นี่คือแบบพอกินพอใช้ไหมคะไปอยู่เมืองไทยแบบนี้นะคะ
ก็ ถ้าถามว่าจริงๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายเรานี่คือว่าพอกินพอใช้ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ปกติจริงๆนี่ผู้ชายนี่ถ้าเกิดว่าเรา ทำงานทุกวันอย่างเงี้ยไล่วันหนึ่งสองสามร้อยอย่างนี้ใช่ไหมสองสามร้อยอย่างเงี้ยค่าแรงอย่างเงี้ยต่อวันอย่างนี้นะถ้าพูดถึงว่าเราเก็บก็มันก็พอกินพอใช้อยู่นะพอใช้สมควรอยู่แต่ส่วนมากผู้ชายเราเนี่ย
อืม
ทำงานปุ๊บแล้วก็พอเย็นๆเลิกงานเสร็จปุ๊บเป็นเพื่อนฝูงกันเงี้ยทำงานด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหม ส่วนมากก็จะเป็นเหล้ามั่ง
อ๋อ
เที่ยวมั่ง กินมั่งเนี่ยส่วนมากเงินไม่ค่อยมีเก็บเท่าไหร่หรอกส่วนมากก็จ่ายค่าห้อง แล้วก็
ค่ะ
จะให้เงินส่งบ้านส่งช่องไม่ไม่ค่อยมีแต่ว่ามีก็มีส่วนน้อยนะครับมีก็ส่วนมากก็จะเป็น เรือนหนึ่งพันสองพันอย่างเงี้ยพอส่งได้แต่เป็นผู้ชายนะแต่ว่าส่วนมากจะหาเงินนี่ อะไรเยอะๆนี่คงไม่เป็นไปไม่ได้แต่ว่าส่วนมากถ้าคนเก็บตังค์เป็นจริงๆก็ ส่วนมากก็จะส่งให้เดือนละสามสี่พันอย่างเงี้ยมันก็พ่อแม่บ้านเรามันก็ภูมิใจนะแต่ว่าพูดถึงว่าการทำงานอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าเข้าใจกันเป็นผู้ชายใช่ไหมเราไปอยู่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยเราก็ต้องเฮฮากินเหล้ามั่งเที่ยวมั่งอย่างนี้อย่างงู้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อ่าถ้าเที่ยวแบบนี้นี่น่าจะแบบแอบไปจีบสาวอะไรไทยแบบนี้มีไหมคะ
ก็ คิดคิดอยู่นะคิดคิดว่าอยากจะเป็นเขยไทยแต่ว่าเขาก็ไม่เอาเราอย่างเงี้ยนะคิดคิดอยากจะไปจีบนะบางครั้งก็แต่ว่าไปเจอสาวๆไทยอย่างเงี้ยก็
<laughs> อะไร
มันก็มีบ้างนะน่ารักมั่งไม่น่ารักมั่งเนี่ยมันก็ตามตามไปตามน้ำนั่นแหละครับแต่ว่าเรื่องจีบสาวๆอย่างเงี้ยใช่ไหมใครๆก็อยากจะจีบกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าเขาก็คงจะไม่เอาเราหรอกเพราะว่าเรา
อ่า
เป็นคนทำงานแบบว่า เรายังเด็กอยู่ไงแต่ตอนนั้นเรายังแบบว่าอายุเท่าไหร่เองประมาณสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอย่างเงี้ย
อืม
กำลังไขว่คว้าหาความรู้ว่าเที่ยวไปเรื่อยๆไม่ไม่รู้จักว่า <coughs> จะจีบคนนี้คนนู้นแต่ว่าเรื่องจีบนี่ใครๆก็จีบได้ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องจีบสาวอย่างเงี้ย
ใช่
จะเอาคนนี้มาเป็นพงเป็นแฟนนะอย่างนี้อย่างนู้นนะแต่ว่าสมัยนี้ใครๆก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าผู้หญิงกับผู้ชายอย่างเงี้ยมันก็เออ ไม่ว่ากันเรื่องแบบนี้
ค่ะ <laughs> แบบถ้าไปทำงานแบบนี้ก็เจอแบบคนในเมืองเราในเชียงตุงอะไรเจอไหมคะคือแบบไปเหมือนเดินไปกินข้าวอะไรแบบเจอทักทายแบบเนี้ยมีไหม
ก็มีเยอะนะผมว่ามีเยอะมีเยอะมีเยอะมากเลยแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็น แต่ว่าคนรู้จักเรารู้จักกันตั้งแต่บ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าบังเอิญอย่างเงี้ยเราไปอยู่ในประเทศไทยใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ต่างคนต่างไปอย่างเงี้ยแล้วก็ เราถามว่าพอเจอกันเอ๊ะอันนี้คนรู้จักกันคนบ้านเดียวกันนี่หว่าแถวแถวเชียงตุงเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามเออาแล้วมาเมื่อไหร่ก็ต้องทักทายกันอยู่แล้วครับว่าเออเป็นอย่างนี้นะอย่างนู้นนะอยู่เชียงตุงแล้วไปเยี่ยมไปหาเราเลยที่ห้องอย่างนี้อย่างนู้นอย่างเงี้ยเจอคนรู้จักกันก็ส่วนมากก็จะเป็นคนรู้จักกันนั้นทั้งนั้นนะครับที่เชียงตุงในส่วนมากก็ถ้าไปทำงานอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> อ่า
เราก็ไปรู้จักกันอย่างทั้งนั้นแหละครับเพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเรื่องแบบนี้เพราะว่าคนต่างบ้านใช่หมู่บ้านเนี้ยถ้าเรา
อืม
มันก็คล้ายๆเหมือนในประเทศไทยอ่ะ
อืม
คล้ายๆเหมือนแบบว่าเชียงรายแม่สายอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
คล้ายๆเหมือนว่าเราเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยเราเคยรู้จักกันแล้วแต่ว่าส่วนมากก็ไปทำงานปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็บังเอิญโลกมันกลมหรือมันไม่ใช่โลกมันกลมหรอกแต่ว่าเราก็ตามกันไปนั่นแหละ
เออ ใช่
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะถ้าแล้วไปทำงานแถวไหนคะในเมืองหรือว่าอ่าต่างจังหวัดประมาณนี้
ก็ส่วนมากก็ <coughs> ไอเรื่องทำการทำงานในส่วนมากจะเป็น ถ้าถามว่าในเมืองหรือต่างจังหวัดส่วนมากจะเป็น นอกกรุงเทพนะนอกกรุงเทพส่วนมากจะเป็น
อืม
แถวภาคใต้นะภาคใต้ภาคใต้ของประเทศไทยส่วนมากก็จะเป็นหาดใหญ่
อ๋อ
หรือว่าสะเลาหลานนอกเนี่ยแล้วก็จะเป็นพวก อ่าสงขลาพัทลุงยะลาปุกกุกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีครับภูเก็ต
<laughs> โอเค
พังงา พวกเนี้ยแล้วก็กระบี่พวกเนี้ยแต่ว่าส่วนมาก การทำงานของคนผู้ชายใช่ไหม
ค่ะ
เป็นช่างทาสีนี่คือว่าไปเรื่อยๆไงตามตามลูกพี่ไปเรื่อยๆคือว่ายังไงลูกลูกพี่เขาพาไปไหนก็เราก็ไปกับเขาเนี่ยเพราะว่าเราเป็นลูกน้องเขาใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ทำงานทาสีอย่างเงี้ยคือว่าเขาเขาก็ขับรถกระบะของเขาไปเนี่ยเราก็เป็นลูกน้องเราก็ตามเขาอย่างเดียวเพราะว่าจบงานตรงนี้ปุ๊บเราก็ไปต่างจังหวัดอีก
อ๋อ ค่ะ
ไปจังหวัดนี้นะไปจังหวัดจังหวัดนั้นนะอย่างเงี้ยลูกพี่พาไปเราก็ต้องจำเป็นต้องไปหลายๆจังหวัด บางทีก็ อยู่ในกรุงเทพมั่งอย่างเงี้ยอยู่แถวลาดพร้าวหรือว่า <coughs> อ่าประตูน้ำมั่งอย่างเงี้ยแล้วก็สายใหม่มั่งอย่างเงี้ยมันหลายๆที่พระปิ่นเกล้าพระรามเก้าอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนมากก็จะมีไม่ไม่ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่แต่ว่าในกรุงเทพนี่ส่วนมากปริมณฑลแถวๆนี้นะส่วนมากก็เราว่ามันทำการทำงานแบบว่าก่อสร้างไม่ค่อยมีเยอะแต่ว่าส่วนมากนี่ น่าจะเป็นแถวรอบนอกอะแถวตาม ภาคใต้นี่จะมีเยอะนะแถวกระบี่พังงาภูเก็ตอย่างนี้ใช่ไหมส่วนมากนี่มันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะๆสวยๆงามๆเยอะไงครับ
เหรอ
ใช่ครับ
<laughs> แบบนี้พูดแบบนี้อยากไปเลยนะคะ <laughs> นะคะคือแบบน้องอาจจะไม่รู้นะแถวไหนมีแถวไหนนะคะคือแบบน้องไม่เคยไปอยู่ที่นู่นเนาะค่ะคนไทยดูคลิปนี้นะคะก็จะดูนะคะแบบอยู่แถวไหนนะคะก็อยากจะถามว่าอ่าแล้วอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วคะ
ก็ไปอยู่ประเทศไทยตอน น่าจะประมาณสักสิบสี่ปีนะเดี๋ยวสิบสี่ปีนะแต่ว่าอย่างมากในในประเทศไทยแถวภาคใต้พวกนี้นะผมก็รู้จักหมดเลยนะทุกจังหวัดนี่นะเพราะว่าไปทำงานทาสีใช่ไหมเพราะว่าลูกพี่พาไปอย่างเงี้ยทุกจังหวัดเลยอย่างเงี้ยส่วนมากจะรู้เยอะแล้วก็อยู่กับลูกพี่นี้
โอ้ อ่า
<coughs> อยู่นี่เปลี่ยนลูกพี่ไม่รู้กี่คนแล้วนะแต่ว่าเราก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคล้ายๆเหมือนว่าคนทำงาน
อ๋อ
หางานทำอย่างใช่ไหม เราทำตรงนี้ปุ๊บเรารู้จักตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยเขาว่าเท่าเก๋คนนั้นดีนะเราก็ไปอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไปอยู่กับเท่าเก๋คนนี้คนนู้นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็จนสุดท้ายก็ไปอยู่แถวลานนอกเนี่ยแถว
ใช่ อ่า
อ่าจังหวัดสงขลาแล้วก็อำเภอสะเลาแล้วก็ไปติดอยู่ชายแดนติดชายแดนไทยมาเลเลยนะแถวหลานนอกอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอเถ้าแก่ดีๆอย่างเงี้ยเถ้าแก่เป็นคนจีนมั่งอย่างเงี้ยเข้ามาลงทุนแล้วก็เขาก็ ตัดให้ตัดให้เราเหมาทำการทำงานนะอยู่กับเถ้าแก่คนจีนนั่นก็ถ้า
อืม
ถ้าให้ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณเถ้าแก่อ่าคนนั้นมากเลยเขาก็รักผมมากแล้วก็อีกอย่างนะเขาก็ให้การให้งานผมเยอะมากแล้วก็
อ๋อ
ทุกวันนี้นะผมก็ภูมิใจที่ได้ไปทำงานในประเทศไทยนะ
ค่ะ
ครับ
ก็คิดยังไงถึงกลับมาเชียงตุงนะคะ
ก็คิดยังไงใช่ไหมแต่ว่าตามปกติจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากจะกลับอ่าอยากจะกลับมาอยู่แล้วเดี๋ยวพูดถึงว่าเรามาเราก็แบบว่ากลับมาอยู่บ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
พอกลับมาอยู่บ้านปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็เออมันติดโควิดโควิดแล้วก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ในในในประเทศไทยก็พูดถึงว่าอบอุ่นไหมก็อบอุ่นนะแล้วก็คนไทยก็น่ารักแล้วก็ทำการทำงานก็เป็นกันเองอย่างนี้ไง
ค่ะ
และอีกอย่างถามว่าประเทศไทยสนุกไหมมันก็สนุกเหมือนกัน แต่ว่าถามว่าบ้านเราสนุกไหมแต่บ้านเราก็อบอุ่นอีกอย่างหนึ่งคือว่า
ก็เหมือนอย่างประเทศไทยกับบ้านเราแบบนี้คือชอบที่ไหนที่สุดเฮ้ยไม่ใช่ชอบแบบไหนแบบเนี้ย
ก
ถ้าให้ชอบ็
มันคนมันคนละแบบกันนะแต่ว่าพูดถึงว่าในประเทศไทยใช่ไหม
อ่า
มันแบบว่าเจริญรุ่งเรืองใช่ไหม
อ๋อ
เจริญเจริญรุ่งเรืองแบบว่าแบบว่าเป็นอิสระอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถามว่ามาอยู่บ้านเราบ้านเราสนุกไหมก็บ้านเราเนี่ยคือว่าบ้านบ้านเกิดเมืองนอนเราใช่ไหมเราก็ต้องว่าสนุกสนุกอยู่แล้วอย่างงี้ง่ายแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยนี่คือว่า
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ข้าวก็ต้องซื้อกินไงห้องก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อไงอะไรอะไรก็มีเป็นเป็นแต่เงินทั้งนั้นใช่ไหมแต่ว่าถ้ากลับมาอยู่บ้านเราเนี่ยข้าวไม่ต้องซื้อห้องไม่ต้องเช่าไงแต่ว่าเราก็เราก็ภูมิใจว่าเออที่เราเกิดอยู่เชียงตุงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราเป็นคนเชียงตุงจริงๆอย่างเงี้ยเรากลับมาอยู่บ้านเราก็แบบว่าไม่มีการมีงานอะไรทำก็จริงแต่ว่าเราก็ยังมีข้าวกินมีอะไรกินใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่ อืม อืม
แต่ว่าอยู่ในประเทศไทยนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ออกไปทำงานนะ
ก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลยครับออกห้องก็ต้องใช้ตังค์นะครับ
<laughs> ใช่
มันเป็นอย่างนั้นน้ำก็ต้องใช้ตังค์นะไฟก็ต้องใช้ตังค์นะ
อ่า
อยู่ในห้องไม่ออกนอกห้องก็อดข้าวนะครับถ้าไม่ซื้อข้าวซื้ออะไรมาไว้ในห้องเงี้ยเราก็ไม่มีอันจะกินใช่ไหมถ้าเราไม่ทำงานแต่ถ้ามากลับมาอยู่บ้านเรานี้ถึงว่าเราจะตื่นสายๆยังไงเราไม่เราไม่ทำการทำงานอย่างเงี้ยเราก็มีข้าวกินใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนา
อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ชาวนาอยู่แล้วอย่างนี้ไงมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันก็
เข้าสวนก็ได้กินผักกันนะ
ใช่ผักก็มีอะไรก็มีแต่ยกเว้นอย่างเดียวที่เราไม่มีก็คือว่าเราเราต้องเอาเงินเนี่ยไปซื้อเนื้อกินแค่นั้นเองแต่ว่าผักเรื่องผักนี้เชียงตุงไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่ามันเป็นผักสัตว์อ่าปลอดสารพิษใช่ไหมเป็น
<laughs> อ่า อ่าใช่ปลูกเองอะไรกัน
เป็นเกษตรเป็นเกษตรแบบว่า เดี๋ยวว่าชาวบ้านธรรมดาของเราเนี่ยมันไม่มีปลอดสารพิษอะไรสักอย่างไงมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็อยู่คนละที่มันมันก็อยู่เชียงตุงเราว่าถามว่า มันดีไหมมันก็ดีบ้านเกิดเมืองนอนเราเดี๋ยวมันไม่มีการมีงานทำแค่นั้นเอง
ค่ะ
ประมาณนั้นเองครับ
โอ้ ไปอยู่สิบสี่ปีเลยนะคะแบบรู้จักอาหารไทยอยู่แล้วนะเราจะมาลองถามดูว่า
ใช่
ชอบอาหารอาหารไทยอันไหนมากที่สุด ที่เคยกินมาแบบนี้
ก็ ก็ส่วนมากก็ที่เคยกินมากที่สุดนะส่วนมากจะเป็น
มากมาย
พวกอ่าผัดผงกะหรี่มั่งอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นผัด ผัดเผ็ดมั่งเนี่ยผัดเผ็ดปลาดุกมั่งปลาดุกฟูมั่งอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่ะ ใช่ ค่ะ
ส่วนมากก็ผัดกะเพราเดี๋ยวไอ้ที่ชอบมากที่สุดนี่คือว่าผัดเครื่องแกงของภาคใต้นะอร่อยมากแล้วก็เผ็ดมากแล้วก็โอ้อร่อยมากเลย
เหรอ
ผัดเผ็ดหมูป่าพวกเนี้ย
โอ้ยอยากลองชิมเลย <laughs> น้ำลายไหล
โคกิ้งพวกเนี้ยอร่อยมากเลยครับ
<laughs> นะคะก็เหมือนสถานที่เที่ยวที่แบบอ่าไปแล้วแบบบรรยากาศดีแล้วอยากชอบมากแบบเนี้ยมีไหมเหมือนที่
อ๋อมีมีครับมีครับแต่ส่วนมากนี่ถ้า ให้ผมแนะนำเนี่ยนะถ้าสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆนี่สวยงามมากที่สุดในเออในในในประเทศไทยนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ผมไม่ไม่ใช่ว่าใครหรอกแนะนำใครแต่ว่าถ้าใครเคยได้ไปอย่างเงี้ยคงน่าจะดูเนาะคนที่ว่าคนเชียงตุงเราหรือว่าหรือไม่ว่าคนไทยใหญ่อย่างเงี้ยคนเชียงตุงอะไรพวกเนี้ยเคยไปเที่ยวเนี่ย
แนะนำน้อง ค่ะ
มันมันน่ามันน่าจะสวยที่สุดก็น่าจะเป็น
มันเป็นอะไรอะที่นั่นอะ
เป็นทะเล
ทะเล
ใช่เป็นเป็นทะเล
อืม
ส่วนมากจะมีสามที่นะที่สวยนี่สวยมากที่สุดนี่คือว่าอ่าจะเป็นเกาะพะงัน
อืม
เกาะพะงัน แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือ กระบี่
อืม
เกาะพีพี
ค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่ง จะเป็นภูเก็ตสามที่เนี่ยครับ
แล้วชอบมากที่สุด
ชอบมากที่สุดในส่วนมากน่าจะเป็น
คือแบบ
เกาะพะงันสวยที่สุด แต่ว่าฝรั่งอะไรนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากเลย
ค่ะ
แล้วก็มีคนแถวเมืองนอกเขาเนี่ยมาถ่ายหนังถ่ายละครอะไรกันเยอะๆนะแถวเกาะพะงันนี่เพราะว่า
เออ
มันสวยมากจริง
ค่ะ ก็เห็นในทีวีแล้วคือแบบอยากไปมากความฝันของน้องเนี่ย
ๆก็ ก็ลองไปดูดิอนาคตไปหน้าผมว่าน้องๆคงอยากไปดูมั่งแหละแต่ว่าแบบว่าอืมคนไทยเข้าใจดีนะต้อนรับอย่างดีนะ
<laughs> อยากไป ค่ะไปแบบไปอยู่กลางทะเล <laughs> แล้วกรีดได้มาถึงแล้ว <laughs> โอเค
<coughs>
เนื่องจากว่าตอนนี้พี่กลับมาอยู่บ้านนาน หลายปีแล้วเนาะ
ก็
ตอนกลับมา
ก็น่าจะประมาณสัก สามปีสี่ปีแล้ว
ค่ะก็กลับมาอยู่นานแบบนี้คิดที่จะกลับไปเมืองไทยอีกไหมคะ
ก็ตอนแรกๆก็ คิดอยู่นะเพราะว่าบ้านเรานี่ไม่มีการมีงานใช่ไหมคิดคิดอยู่ว่าเท่าเก๋ก็เรียกกลับไปอยู่แต่ว่า นอกแต่ว่ายังไงอะโควิดมาไงก็เลยไปไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างก็พาสปอร์ตอะไรพวกนี้ก็มันต่อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมันหมดแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> อ๋อ
แล้วก็คอม <clears throat> แล้วก็อีกอย่างก็มันไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาปิดลานปิดอะไรเราก็ไปไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็แล้วอีกอย่างก็โควิดก็มาอย่างเงี้ยตอนแรกๆก็คิดว่าจะอยากจะกลับไปอยู่นะเท่าเก๋ก็เรียกกลับไปอยู่มีการมีงานให้ทำอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนไปอยู่นี่คืออ่าพี่คิดเอ้ยไม่ใช่พี่ทำงานก่อสร้างอย่างเดียวเหรอที่เคยผ่านมาสิบสี่ปีแบบเนี้ยเคยทำงานแบบเด็กเสิร์ฟอะไรต่างๆในร้านอาหารแบบนี้บ้างไหมคะ
ก็ ตอนใหม่ๆนะพี่เข้าไปใหม่ๆก็ส่วนมากก็จะเป็นเด็กพวก อ่าทำหมูกระทะเนี่ยยกยกเตายกถ่านพวกเนี้ย
เหรอ <laughs> ใหม่ๆนะ
ใช่ครับ หน้านี้หน้านี่ดำหมดเลยอะนะพูดตามความจริงเข้าไปใหม่ๆเนี่ย
อ่า
เขาก็จะให้ทำเป็น เด็กยกเตามั่งยกถ่านมั่งล้างจานล้างล้างถ้วยล้างจานมั่งอย่างเงี้ย
อ่า
สารพัดเลยนะใหม่ๆเนี่ยคือว่าเราอยากได้งานใช่ไหมเราก็ต้องลงทุนว่าทำไม่เป็นไร ขอให้อยู่ได้อย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับใหม่ๆนะ
อ่าความเป็นอยู่ ที่เมืองไทยอ่ะยากลำบากแค่ไหนคะตอนทำงานแบบนั้นอ่ะ
ก็ตอนนั้นก็แบบว่าลำบากมากนะแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าต้องทน ทนความลำบากว่าเพราะเพราะยังไงเราไม่มีการมีงานทำใช่ไหม
อ่า
เราก็ต้องทนลำบากไว้ว่าเออเพื่อได้งานมาเพื่อความเพื่อความอยู่รอดของคนเราเข้าไปแล้วใช่ไหมแล้วอีกอย่างก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ เราไม่อยู่เราไม่ทำงานแบบนั้นใช่ไหมอีกอย่างก็เราเข้าไปเราไม่มีบัตรไม่มีอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
บางครั้งนั้นไปเจอตำรวจมั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาจับอย่างเงี้ยเราก็ลำบากใช่ไหม
อ่า อืม
มันก็มันก็มันก็ลำบากมากเลยแล้วอีกอย่างก็เงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอย่างเงี้ยเขาจับตัวเราเขาก็ส่งเรากลับมาอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาจับตัวเราปุ๊บเนี่ยเขาส่งเรามานี่โอเคนะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิเขาจะจับเราไปขังมั่งเงี้ยขังแล้วก็กินข้าวไปแล้วก็เรียกแบบว่ายังไง
ใช่ อ่า อ๋อ
ต้องเอาตังค์มาประกันตัวนะอย่างนี้อย่างนู้นนะผมไม่มีญาติผมไม่มีพี่น้องอะไรผมเพิ่งเข้ามาใหม่ผมมาหางานทำเองอย่างเงี้ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่รู้จักใครใช่ไหมอะ
อืม
ใหม่ๆอ่ะเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเจอคนว่าเออถ้าเกิดว่าเจอเท่าเกรดดีๆอย่างเงี้ยเขาก็สงสารเรารับเราเงี้ยรับเราเข้าไปใช่ไหมเราก็ไปทำงานกับเขาเงี้ย
อ๋อ อืม
ใหม่ๆยกเตามั่ง ยกถ่านมั่งล้างถ้วยล้างจานมั่ง
เห็นภาพ
เอาเลยค่ะเอาทุกอย่างเลยค่ะเอาเอาประมาณนั้นแหละครับ
อ่าชีวิตพี่มีการท้อแท้บ้างไหมคะ
ก็
<laughs> ที่ทำงานเยอะขนาดนี้อะไรประมาณนี้
ก็มีนะบางครั้งก็มีนะแต่ว่ามีการท้อแท้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมแต่เวลาเราไปทำงานปุ๊บอย่างนี้นะเจอเท่าเกที่แบบว่า
ค่ะ
เขาไม่อยากจะจ่ายตังค์เราจริงๆนะพูดถึงว่าเราไปทำงานกับเขาใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เราไปทำงานกับเขาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเออ เงินเดือนนะอย่างนี้อย่างนู้นพองานเสร็จปุ๊บใช่ไหม
อืม
แล้วก็เขาแบบว่ายังไงอ่ะเขาบอกว่า เวลาเราไม่มีใช่ไหมไม่มีตังค์กินข้าวใช่ไหม
ใช่
ชีวิตของคนลูกผู้ชายนี่คือว่าเขาไปทำงานทาสงทาสีอย่างนี้นะ
อ่า
แบบว่าเจอเท่าเกตที่ไม่ดีอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยซื่อสัตย์กับเราอย่างเงี้ยพูดง่ายๆก็คือว่าบางครั้งก็ท้อนะถ้าไปเจอจุดนี้ปุ๊บนี่นะเพราะว่ายังไงรู้ไหม
อ๋อ
เขาให้เราเบิกตังค์เราไม่มีกินข้าวเอาไปแค่นี้ก่อนสองร้อยสามร้อยกันอย่างเงี้ยแล้วก็ตังค์ก็วันสองวันสองสามวันก็หมดแล้วใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยคือว่า วันวันกินอะไร เพื่อนกันสามสี่ห้าคนเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเอากูก็เบิกตังค์ไม่ได้มึงก็เบิกตังค์ไม่ได้ทำไงเออมึงเบิกตังค์ได้ไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนอย่างเงี้ยโอเคอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยโอเคกูเบิกตังค์ได้อย่างเงี้ย
อ๋อก็ใช้จ่าย
เราเบิก ใช่เราก็อยู่ด้วยกันสองสามคนอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อมาม่ามามั่ง
<laughs>
ไข่มั่งปลากระป๋องมั่งเงี้ยแล้วก็ต้องเอามาต้มให้กันกินอ่ะ
ใช่ อ่า
ต้มเป็นหม้อนะ <coughs> เป็นหม้อไอ้หม้อหุงข้าวอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้ม
ชีวิตน่าสงสารนะคะ
ใช่ต้มให้กันกินแล้วก็อย่างมากก็ เราก็เพื่อนๆกันเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันแต่ว่าเออไหนๆก็อยู่ห้องเดียวกันเนาะอย่างเงี้ย
อืม
บางครั้งก็ท้อนะเราไป เราไปขอเบิกตังค์ก็ไม่ให้อย่างเงี้ยให้สองสามร้อยทั้งๆที่ว่าเงินเดือนของเงินแบบว่าเงินค่าแรงของเรานะ
อืม
มีประมาณเท่าเกณฑ์อะต้องให้เราประมาณสี่ห้าพันอย่างเงี้ยงานนี้จบแล้วจบแล้วแต่เท่าเกบางคนเขาไม่ซื่อสัตย์กับเราไง
อ่า
คือว่ายังไงอ่ะ <coughs> เขาไม่อยากจะจ่ายเราเอาไปครึ่งหนึ่งก่อนนะอย่างเงี้ยประมาณห้าพันอย่างนี้ใช่ไหมเราเงินเราแบบว่าค่าแรงเราเนี่ยประมาณอยู่ห้าพันอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ให้เราแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยพองานเสร็จปุ๊บเหลืออีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวกูมึงหนีกูมึงไม่ทำงานกับกูอย่างนี้อย่างงู้นอ่ะเขาไม่อยากจะจ่ายที่จริงอ่ะ
อ่า ค่ะ อ่า
มันจะเป็นอย่างนั้นบางครั้งเราก็ท้อไงท้อว่าเอ๊ะทำไมเจออย่างเงี้ยเรามาทำงานเนี่ยเราก็อยากได้ตังค์นะอย่างเงี้ยแต่ทำไมเท่าเกียรคนอื่นเขาเนี่ยเห็นจ่ายตังค์ครบเต็มบัตรทุกสตางค์เลยแต่ว่าทำไมนายจ้างของเราเท่าเกียรของเราอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
แล้วก็ทำไมไม่จ่ายให้เราเต็มที่อ่ะไหนๆก็ทำไมจ่ายให้แค่ครึ่งหนึ่งเองเขากลัวเราหนีไม่ใช่ทั้งที่จริงเนี่ยเราไม่หนีอยู่แล้วทำงานแบบนี้เพราะว่าเขาไม่อยากให้ตังค์เราเพราะว่าสุดท้ายมารู้ไหม
ใช่
เราเราก็ท้อเพราะว่าเราทำงานจุดนี้ใช่ไหมเราก็อยากได้เงินเราไปทำงานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ใจอินใจ
เรื่องของเรื่องก็เดี๋ยวว่าเขาไม่ให้ตังค์เราปุ๊บใช่ไหมแล้วก็วันหน้าวันหลังมาอย่างเงี้ยพอถึงพอเงินเดือนเราเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราทำงานกับเขาไปเรื่อยๆใช่ไหม เป็นหมื่นเป็นเจ็ดแปดเก้าพันมาเขาไม่อยากจะจ่ายเราแล้วลูกพี่ขอเบิกตังค์หน่อยนะอย่างเงี้ยเอาไปสองร้อยก่อนสามร้อยก่อนอย่างเงี้ยให้กินข้าวไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเราก็ท้อนะเราไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ติดกระเป๋าเราเวลาเพื่อนฝูงไปไหนใช่ไหม
อ่า
เขามีตังค์ติดกระเป๋ามั่งอย่างนี้อย่างนู้นมั่งใช่ไหมแต่เราเนี่ยยี่สิบร้อยสองร้อยเนี่ยติดกระเป๋ายังไม่มีเลยบางครั้งนะท้อนะโอ้โหชีวิตนี่ต้องมาลำบากเลยท้อขนาดนี้เหรออย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
เรายังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปสุดท้ายรู้ไหมเขาไม่อยากให้ตังค์เราเราก็ท้อ คราวนี้เขาว่ายังไงรู้ไหม <coughs> การตอบแทนของเขาคือว่า ทำไมกูไม่อยากจะจ่ายมึงอ่ะมึงเป็นคนพม่าอย่างนี้อย่างนู้นอ่ะอ้าวเรานี่ท้อเลยนะทำการทำงานอย่างเงี้ยเราก็ท้อเลยท้อนี่ไม่นั้นนะกูแจ้งตำรวจจับมึงนะอย่างนี้อ๋อเราก็กลัวกลัวใช่ไหมกลัวเขาแบบว่าแจ้งตำรวจจับเราเพราะว่าเขาเพื่อความอยู่รอดอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ
ท้อจุดนั้นแหละที่ว่าเขาไม่อยากจะจ่ายจ่ายตังค์แล้วนั่นแหละเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราก็ต้องหนีไปหาอีกเท่าเกคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเจออย่างนี้บ่อยนะใครก็เหมือนกันแต่ว่าคงคงน่าจะดูคงน่าจะเข้าใจนะครับว่าคนในคนแบบว่าคนไทยใหญ่ของเราเนี่ยเออ
<laughs> คนเราไม่เหมือนกัน
คนเราไม่เหมือนกันแต่ว่าคนเชียงตุงเราเนี่ยส่วนมากไปทำงานในประเทศไทยอย่างเงี้ยไปเจอเท่าเกียรที่ดีก็ดีนะแต่ผมนี่เจอเยอะมากเลยนะไม่อยากจะจ่ายตังค์นะผมนี่ท้อบางครั้งเนี่ยผมไม่ผมนี่ไม่อยากนั่นนะไม่อยากเข้าไปแล้วบางครั้งเนี่ยคิดไปคิดมาเดี๋ยวถ้าคิดสิ่งดีๆคนเรามันไม่เหมือนกันไงใช่ไหม
ใช่ อืม
ถามว่าคนละคนอย่างเงี้ยคนละพ่อคนละแม่มันก็ไม่เหมือนกันการท้อการท้อเนี่ยผมก็เออ
ใช่
พี่ก็บอกว่า ไม่ท้ออยู่แล้วเรื่องแบบนี้ไหนๆก็มามาถึงแล้วอย่างเงี้ยเราเพราะว่าเขาไม่ดีเราก็เราก็ต้องหนีหนีหนีจากเขาไปไปพึ่งพาเพื่อนก่อนแล้วก็ไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
มันก็โอเคไงมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้ชีวิต <laughs> ชีวิตหนอชีวิตนะคะ
ใช่ใช่
อ่านี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะหนุ่มเชียงตุงทำงานประเทศไทยนะคะทุกคนแล้ววันหลังเราจะไปถามหลายคนนะคะที่เคยทำงานในประเทศไทยนะคะวันนี้ก็มีแค่คนเดียวนี่แหละอื่นคนอื่นคือไปทำงานที่อื่น <laughs> คือแบบที่หมู่บ้านอื่นนะคะมีก่อสร้างอะไรต่างๆนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ